ครับมื้อนี้ก็ไปติดตั้งเตาให้เพิ่นนะครับ ที่เพิ่นสั่งไปนะครับพี่น้อง เอ่อ สั่งไปเอ่อ สองถังครับ สั่งไปสองถัง ก็เลยได้ไป ติดตั้งให้ถังหนึ่งเพื่อที่จะ สาธิตในการเรียงฟืน บอกในการเรียงฟืน พอดีเพิ่นตัดไม้ไว้รอเลยนะครับ ก็เลยว่าเออๆดีมากๆ ผมก็เลยว่าเออการเรียงไม้เรียงฟืนนี่มันต้องเรียงให้มันถูกต้อง มันจั่งเผาง่ายได้ถ่านไว ได้ถ่านแกร่งได้ถ่านคุณภาพ ก็ ดีครับดีเพราะว่าเพิ่นตัดไม้ มีทั้งไม้ใหญ่ไม้น้อยไว้พร้อมเลยครับ เอ่อ ก็เลยสิเผาสาธิตให้เบิ่งนะครับมื้อนี้เป็นคลิปเบื้องต้นว่าเออติดตั้งจั่งใดเฮ็ดจั่งใดเอ่อถ้าได้ผลงานแล้วอ่าลูกค้าก็สิส่งวิดีโอมาให้แล้วก็สิอ่าแบ่งปันพี่น้องผู้ใด ที่มีไม้มีฟืน เราผลิตไว้เพื่อเป็นถ่านนะครับเป็นถ่านเพื่อลดต้นทุน อ่าถ้าบ่ได้ซื้อได้จ่าย มันก็มีเงินออมในกระเป๋าครับพี่น้อง อ่า ผมทดสอบทดลองเผาประสบการณ์มายาวนานนะครับ อ่ากว่าห้าปีนะครับที่เฮ็ดแล้วก็ออกมาเป็นผลงานนะครับ